สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง ร้อนขนาดนี้นอนไม่ได้หรอก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะลูกคะตื่น เบลจัดของเสร็จหรือยังลูก ยังไม่เสร็จเลยค่ะแม่ ทำไมไม่ไปรอข้างนอกล่ะคะ ทุกคนเขาจัดของกันเสร็จแล้วนะลูก เหลือเบลคนเดียวนี่แหละ อ้าวหรอ แล้วจะตั้งแต่ตอนไหนอะหนูไม่รู้อะหนูเพิ่งตื่นเมื่อกี้เนี้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามละทำไมถึงเพิ่งตื่นนะเนี่ยลูกฮะ โอ้ยแม่ก็ได้เนาะ แม่บอกให้หนูตื่นตี 5นี่ยังแม่ตี 5ตี 5บ้านเปาะบ้านแกสิ นี่มันกี่โมงแล้วคะแม่ นี่มัน10 โมงเช้า ฮะ10 โมงเช้าแล้วเหรอ ไวจัง ปะจะเสร็จยัง เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ ถ้างั้นก็ไป หนูอยากรู้ว่าใครจัดกระเป๋าเร็วที่สุดในบ้านหลังนี้ อะ ถามติมดู ติม รู้ไหมว่าใครจัดของเสร็จก่อนที่บ้านหลังเนี้ย ฉันไง พี่ไม่รู้เหรอพี่เบล แม่บอกให้ผมตื่นตั้งแต่ตี 5ผมก็ตื่นตั้งแต่ตี 5จริงๆ พอตื่นมาปุ๊บ ไม่เห็นมีใครตื่นเลย มีแค่ผมคนเดียว <laughs> ผมก็เลยตื่นมาจากกระเป๋าแล้วก็ เอามาไว้หลังรถกระบะ ปะถ้างั้นจะไปเที่ยวกันหรือยัง ไปแล้ว ไปให้พ่อขับไปขึ้น เพราะแม่ขับรถไม่เป็น ไป ตื่นเต้นจังเลย จะไปน้ำตกแล้ว มีที่กางเต็นท์ด้วย ตื่นเต้วตื่นเต้ว ลาลาลา จะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นฮะลูกฮะ พ่อ ก็คนมันตื่นเต้นนี่นา หลังจากที่ไม่ได้ไปน้ำตกนาน หลายปีเลยแหละ เข้าปีนี้ก็ได้ไปน้ำตก ตื่นเต้วตื่นเต้วมากๆเลยค่ะแม่ แล้วตีมล่ะตื่นเต้นไหม ไม่อะพ่อรู้สึกว่าเฉยๆอะครับ ถ้าเกิดไปเห็นนะ ลูกจะตื่นเต้วแน่ๆ ผมไม่เชื่อ เอาแล้วแต่ พ่อขับรถเร็วจัง ถ้าเกิดเบรกไม่อยู่ขึ้นมานะ พวกเราทั้งครอบครัว ตุยเยสลุมเฮกันหมดเลยนะพ่อ โอ้ย อย่าพูดอย่างนั้นสิลูกฮะ พ่อกลับรถไปทางเดิมทำไมอ่ะ พ่อมาผิดทางอ่ะลูก Google Map มันบอกให้มาทางนี้พ่อก็เลยมาตามมัน แสดงว่า Google Map มีปัญหาแล้วล่ะค่ะ สรุปไปทางไหนคะเนี่ย ทางนี้แหละ จริงนะพ่อ จริง เชื่อได้ปะเนี่ย ไม่ได้ โหพ่ออ่ะ อย่าพูดมากไปถึงแล้วค่อยพูด ค่ะรู้แล้วค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยอะ ผมก็ว่างั้นแหละ ร้อนของโคตรร้อนเลยอะ ก็นี่มันเข้าฤดูร้อนแล้วนะลูก เข้าฤดูร้อนแล้วมันก็ร้อนนะสิ จะไม่ให้มันร้อนได้ไงล่ะ เรานี่มันแปลกคนจริงเลย พ่อใกล้ถึงหรือยัง ใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว ทางมันซับซ้อนนิดหน่อยเพราะว่ามันอยู่บนเขา แล้วก็ลงเขา ใกล้ถึงยังครับพ่อ ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นี่ใกล้ถึงแล้ว ผ่านสะพานนี้ไปก็ลงไปแล้วก็ถึงแล้วลูก นี่มันสะพานแดงนี่นา ผีสะพานแดง อย่าพูดสิลูก ขากลับเรากลับวันอาทิตย์นะ แล้วก็กลับตอนตี 5ด้วย เราพูดไปทำไมวะ ใกล้ถึงยัง ใกล้ถึงแล้วลูกเห็นป่าดงดิบตรงนั้นไหม นั่นแหละ นี่คือเรามากางเต็นท์ที่ป่าดงดิบใช่ไหมคะพ่อเนี่ย ใช่ โห น่ากลัว ถึงแล้ว น้ำตก น้ำตก ตื่นเต้นจังเลย อยากเล่นน้ำตกแล้วสิ อยากเล่นไวจังลูก อุ้ยอยากเล่นจัง กินข้าวก่อนไหม กินก่อนก็ได้ค่ะไปะกินร้านไหน ร้านนี้ชูชิ ร้านนู้นสเต็ก กินร้านไหนลูก หนูอยากกินทั้งสองอะไรค่ะพ่อ บ้าเบล ไม่ค่อยมีตังค์ จะมากินสองอันรวดๆอย่างนี้ได้ไงล่ะ ผมอยากกินชูชิอะพ่อ ฉันก็อยากกินชูชิเหมือนกัน หนูอยากกินสเต็กอะ ถ้างั้นก็ไปนั่งกินคนเดียวเลยพ่อจะกินชูชิ โห ก็ได้กินชูชิก็ได้ค่ะ สองมาตรฐานจะชัดเลยอะ นั่งลงแล้วก็สั่งเอาอะไรดี เอา 2,000 ก็แล้วกัน กินแล้วนะครับ ร้านนี้เขาสุดมากเลยอ่ะคุณ อร่อยอร่อย ผมก็ว่างั้นแหละ อร่อยมากเลยอ่ะ หนูก็ว่างั้นแหละค่ะ อร่อย อ้าว ติมเป็นไรอ่ะลูก ผมว่าปลาเขาคาวไปอ่ะพ่อ อู้ จะอ้วกแตกแล้วเนี่ย เฮ้ยลูกต้องกินให้หมด พูดอย่างนี้เจ้าของร้านเขาเสียใจแย่นะลูกนะ กินให้หมดเลย ซัดเอาซัดเอาไปเลยลูก 10 นาทีต่อมา ไว้โอกาสหน้ามากินใหม่นะครับ ครับผม เข้าไปดูก่อนไหมคุณ ไปดูที่พัก นี่เราเข้าผิดทางหรือเปล่าเนี่ยคุณฮะ ถูกแล้วถูกแล้ว เอาห้องไหนดีลูก พ่อกางเต็นท์นี่ต้องเลือกห้องด้วยเหรอคะ เอาก็นี่ไงเต็นท์เต็นท์บ้านไง ฉันว่าไปหาดูที่อื่นดีกว่าคุณแถวนี้ไม่น่าสวยเลย ไม่สวยเลย อ้าวเหรอ ถ้างั้นก็ไปที่อื่นก็ได้ หนูเจอคุณครูด้วย ผมก็เจออาจารย์เหมือนกันครับพ่อ ไหน นู่นไง เป็นกลุ่มยืนกันอยู่ตรงนู้นไงครับพ่อ อ๋อ ไปหวัดดีครูสิ ป้าติมปะ อุ้ยลากแม่มาทำไมเนี่ยติม เก็บแม่ไว้ที่เดิม ที่ลากแม่มาทำไมไม่รู้ คุณครูขาสวัสดีค่ะ อ้าวใครเหรอเนี่ย อ้าว เด็กหญิงเบลกับเด็กชายติม มาเที่ยวน้ำตกด้วยกันเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะครู วันนี้พวกหนูก็มาเที่ยวน้ำตกเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด แล้ววันนี้ก็ร้อนมากด้วย พวกหนูก็เลยมา เล่นน้ำตกค่ะ แล้วมาอยู่กี่วันเลยจ๊ะ2 วัน 1 คืนค่ะคุณครู อ๋อ แล้วคุณครูล่ะจ๊ะ 2 คืน เอ้ย1 วัน 2 คืน1 2 คืน 1 วันจ้า2 คืน 1 วัน ยังไงเหรอคะคือ1 2 วัน 1 คืน เออครูพูดผิดเหมือนเธอนั่นแหละ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วคุณครูหาเต็นท์ได้หรือยังคะ หาได้แล้วจ้า เต็นท์ของคุณครูเต็นท์ไหนเหรอคะ นี้เลยจ้าสองเต็นท์นี้สีไข่กับสีขาว แล้วพวกเธอหาเต็นท์ได้กันหรือยังจ๊ะ ยังเลยครับครู ยังเลยค่ะ ไม่รู้ว่าไปดูที่ไหนดี ถ้างั้นไปรีบหานะจ๊ะ เดี๋ยวคนมาเยอะกว่านี้จะไม่มีที่นอนเอานะ ครับค่ะ เรียบร้อยนี่แหละ นี่คือเต็นท์ของเราไงลูก สวยไหม สวยสวยค่ะ แต่อากาศร้อนแบบนี้ไม่มีพัดลม มันอันนี้มันจะร้อนไปไหมคะพ่อ พ่อว่าลมมันก็มีลมเข้าอยู่นะ น่าจะไม่ร้อนหรอก แน่ใจนะคะพ่อ แน่ใจ อ่ะ ก็ได้ค่ะ ลูกไม่ไปเล่นน้ำตกกันเหรอ ไม่เอาค่ะขี้เกียจแล้ว อยากอยู่แต่ อันนี้ขนของมาก็เหนื่อย หนูขอพักก่อนนะคะพ่อ ติมไปกับพี่เปล่า ไม่เอาอ่ะ ผมไม่อยากไป ผมจะอยู่กับพ่อกับแม่ อ่ะถ้างั้นก็ได้ ขอขึ้นไปรับลมสักกันหน่อย ขนาดอยู่ข้างล่างยังร้อนเลย ข้างบนมันจะร้อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยปีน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 เรียบ หุยด้านบนยังเย็นกว่าเยอะเลยอ่ะ หุยในห้องนี้ก็เย็น ทำไมพ่อไม่ยอมเอาหน้า ถ้างั้น ขอนอนเล่นอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน เฮ้ย แค่แป๊บเดียวจะลงไปแล้ว5 โมงเย็นผ่านไป คุณแปลกไหม เบลไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เออ ผมลืมลูกไปเลย ใช่ ผมเห็นเบลขึ้นไปด้านบนครับพ่อ พี่เบลเหรอ ใช่ครับ น่าจะไปรับอากาศ รับบรรยากาศ เนี่ยขนาดตอนเย็นยังร้อนเลยอ่ะ ตอนกลางคืนมันจะไม่ร้อนไปไหน อาจจะร้อน เอ้ย อาจจะเย็นก็ได้นะลูก โห คิดอย่างนี้แล้วผมอะหัวจะปรวด นอนหลับสบายจังเนี่ยนี่ฉันนอนที่ไหนเนี่ย <gasps> ไม่นะ พ่อกับแม่ต้องตามหาเราแน่ๆเลยอะ เราบอกพ่อกับแม่แล้วว่าเราจะมารับบรรยากาศด้านบน ตรงนี้มันจะเย็นไปไหนเนี่ยแต่บอกว่าแป๊บเดียวนี่คือแป๊บเดียวของเราเหรอเนี่ย เฮ้ย ต้องขึ้นไปแล้วแหละต้องลงไปแล้ว ลงแล้วนะ ลง ลง ว้ายตุก ลงมาแล้วนี่ไปไหนมาเนี่ยพ่อกับแม่เป็นห่วงแทบแย่แน่ พ่อขา หนูไปอันนี้มา ไปไหนเหรอจ๊ะ ไปนอนตากลมมาค่ะด้านบนโคตรเย็นเลยทำไมพ่อไม่เปลี่ยนไป นอนข้างบนเหรอคะ ตรงนี้แหละดีแล้วลูกตรงนี้ก็เย็นเหมือนกัน อ๋อเย็นเหมือนกัน เอามากินมากินมากิน เฮ้ยกว่าอดตายมากกว่าเลยลูกเอ้ยฮะมีแค่แซนด์วิชเนี่ยนะ มาสายก็กินแซนด์วิชไปนั่นแหละลูกมาสายเองพ่อช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ ค่ะค่ะค่ะกินแซนด์วิชก็กินแซนด์วิช วันนี้หนูไม่อาบน้ำนะขี้เกียจเล่าถ้าเกิดหนูร้อนหนูจะรีบปีนเข้าไปปีนขึ้นไปแล้วก็ไปนอนด้านบนเลยนะแล้วแต่ ร้อนจังเลยอ่ะ ทำไมร้อนขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยร้อน หุนห่วยเลยเด้อทำไมร้อนขนาดนี้เนี่ยพ่อกับแม่แล้วไอติม จะอยู่ได้ไงอ่ะทำไมถึงอยู่ได้อ่ะร้อนอ่ะทำไมไม่พกพัดลมมาด้วยเนี่ยที่นี่ก็มีปลั๊กไฟให้อ่ะ เอ้ยร้อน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 นี่เราต้องฝืนใจนอนเหรอเนี่ย เบลเงียบๆหน่อยแม่จะนอนรู้ไหมเนี่ยโคตรร้อนเลยนอนเร็วๆแม่มันร้อนมากเลยนะใครจะไปนอนได้อ่ะร้อนจนตับจะแตกอยู่แล้วเนี่ย ตับแตกก็ช่างหัวมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาหนูไม่นอนหนูไม่นอนเฮ้ยร้อน บอกว่าจะขึ้นไป ดีกว่า เบล หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะได้ค่ะหนูขึ้นไปนอนข้างบนแล้วร้อนตับจะแตกอยู่แล้วเนี่ยไม่รู้จะมากางเต็นท์ตอนฤดูร้อนทำไมอ่ะ เย็นมากเลยอะบูบูบู บูบูบู เฮ้ยจะไปนอน ด้านบน ก็กลัวผี นอนข้างในก็ร้อนร้อน ฝืนนอนไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวก็เช้าแล้ว เฮ้ยจะมากางเต็นท์ฤดูร้อนทำไมมันเนี่ย มันนอนไม่ลงจริงๆอะร้อนจับจะแตกแล้วเนี่ย จะปล่อยให้มันแตกไปเลยแบบนี้ก็ไม่ได้อะ ร้อนร้อนร้อนอะ ร้อนฝืนใจนอนก็แล้วกัน ร้อนอยู่ดีอะ เฮ้ยไปขอเต็นท์คนอื่นเอาพัดลมมาได้ไหมเนี่ย ไปขโมยพัดลมเต็นท์อื่นมาเหรออย่างนี้ก็ไม่ได้ปะเช้าวันต่อมา เช้าเหรอเนี่ยทำไมแสงมันแยงตาเนี่ย ตอนเช้ามันเย็นจังเย็นนิดเดียวเองเอ้า นี่เรามานอนหน้าประตูได้ไงเนี่ยมีคนถีบมาแน่เลยอ่ะ อ้าว พ่อกับแม่ แล้วก็ตีมตื่นแล้วเหรอ พ่อแม่ตื่นแล้วเหรอคะตื่นนานแล้วจ้ะ รอ เธอนั่นแหละเบล จะกลับบ้านแล้วเนี่ยกลับเร็วจังอะแม่ร้อนมาน้ำตกก็ไม่ได้อะไรเล่นน้ำก็ไม่อยากเล่นเห็นไหมพามาเล่นน้ำก็ไม่ยอมเล่น เอา ก็มันร้อนนี่นะจะให้หนูทำยังไงล่ะคะแม่ นี่มันร้อนมากเลยนะหนูจะบอกไว้ให้ อย่ามาชอแหลอย่ามาจอง โหแม่ไหนบอกว่ามาอยู่2 วัน 1 คืนไง ก็วันนี้วันที่2ก็กลับบ้านสิลูก ตังค์ไม่มีแล้วเนี่ย ก็ได้ค่ะก็ได้กลับบ้านก็กลับบ้านชอบ ปีหน้าค่อยมาใหม่ ปีหน้ามาลูกต้องเล่นน้ำเข้าใจไหม ปีหน้าหนูก็โตแล้วล่ะแม่โตเป็นสาวแล้วแหละค่ะ อ๋อจ้า ไปไปกลับบ้านคุณเฮ้ยตื่นได้แล้ว ฉันปวดตากะรู้บ้างไหมเนี่ยเมื่อยปะกลับบ้านกลับบ้านเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ